กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็อยู่ถนนหนทางพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังว่าสิไปหาแม่ลูกดกพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ลูกดกก็คือน้องอันเออคือแม่แม่น้องดำอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิไปหลังจากที่ว่าเฮาพาเพิ่นไปอั่น ฝากท้องแล้วเนาะเฮาก็สิไปเล่นน้ำเพิ่นพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่คุมื้อนี้เป็นจังใดเนาะ เป็นจังใดแนวใดเนาะเฮาก็สิไปเบิ่งไปชมแล้วก็ ไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ยว่าเป็นแนวใดเพิ่นอยู่เฮือนบ่หรือจังใดเนาะ จังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เฮาก็อยู่ไร่อยู่นา อยู่อันหน้าบอนที่ว่าอันสองตายายที่ลมพัดอันเฮือนเราไปนั่นแหละ ตอนนี้เราก็อยู่ในขางนาเพิ่นเนาะเป็นถนนหนทางพี่น้องเอ้ย อันเมื่อเช้านี่เราไปหา แม่เฒ่าอันกับพ่อเฒ่าที่ว่าลมพัดอันเฮือนไปนะพี่น้องเนาะลมพัดบ้านไปเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนเพิ่นน่าสิไปอัน ปลูกมันบ่หรือไปไสเฮาก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนเฮาไปเมื่อเช้านี่ว่าสิไป ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนเฮาก็เลยย่าเนาะเฮาก็เลยบ่ได้ไปมื้อใหม่เฮาจังสิ สิไปเบิ่งใหม่ว่าเพิ่นเป็นแนวใดเพิ่นอยู่แนวใดเนาะ เฮาก็เห็นแต่เพิ่นกายกายไปกายมาแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่แนวใดกินแนวใดเป็นจังใดเพิ่นสบายดีบ่หรือแนวใดเนาะ <coughs> ตอนนี้เฮาก็สิไปหา แม่น้องดำพี่น้อง ไปเยี่ยมไปยามไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลยจ้า น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแม่น้องดำแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาแล้วมาคนเดียวพี่น้องมื้อนี้ลุยเดี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนแม่น้องดำแล้ว มาเบิ่งมาชมว่ามีผู้ใดอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนำกันเลย ว้าวเปิดกล่องมาทางนี้พี่น้อง ทางนี้ยังบ่มีภัยพี่น้องเอ้ยแต่ได้ยินเสียงไอแหกแหกอยู่เด้นี่ ได้ยินเสียงไออยู่ตอนนี้นะ เป็นได้ขายของขายของนะโอ้แม่น้องดำอยู่พอดีพี่น้องเอ้ย แม่น้องดำอยู่พอดีเลย โอ้ ยังบ่เศร้าอายอยู่บ่นิ่ม อ่าน้องอึ่งเฮ็ดหยังอะน่ะ หึ น้องนิ่มน่ะยังไออยู่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่มื้อไปพุ่นแหละ ตั้งแต่มื้อไปอั่นผากท้องแม่เพิ่นยังไอบ่เศร้าอยู่อืมนี่ก็เป็นเครื่องของเฮือนซ่านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวน้องขอดอยู่พอดีเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องขอดอยู่พอดีเลย อ่าถึงโท
หายหน้าหายตา
แดดคือแดดกระเดียกกระดอบ่กองจนขาวเลยโอ้ยตายตายตาย แดดอะลีอะโล
ตาม ตามหาเสี่ยว
ฮะ เสียงขกซีเขาเจ้าดังวุ่นๆอยู่เนาะ อืม น้องดำบ่อยู่บ่
อ๋อไปเฮียน
น้องดำไปโรงเรียน
เอาไปมา
อยู่แต่น้องขอดพี่น้องเอ้ย เป็นได้ขายของขายเด่นได้ขายอยู่บ่ขายดีอยู่บ่
ได้แหละ
<laughs> คือว่าแต่ถามผู้บ่ได้ขายเนาะ
เออถามเข้าเลย
เอิงสบายดีป้าลุงนะไหม เอ้าเบิ่งโทรศัพท์เซ้ยพี่น้องเอ้ยน้องยอดบ่อยู่บ่
อยู่เพื่อน
อืมน้องยอดอยู่ทางเฮือน พักขี้เล็กกระดกดกพี่น้องพ่อ ดกกะเลียรอ เจหนวดอยู่เฮือนอยู่บ่นี่
เด้เสียงว่าโทรศัพท์พี่ดอก แค่นั้นแหละ
อืม
ได้ยิน
เป็นจังไดนางน้อยผัวน้ำอันน้ำร้อนลวกนะเศร้าแล้ว
เออ
ย่างได้แล้วบ่
ได้แต่โดนแล้วอย่างเนี่ย
เออ
อันนี้นะเจหนูนอนในเป
อืม ไปนอนเปพุ่นเจหนวดก็ได้ เป็นจังไดได้ขายดีอยู่บ่ของน่ะ ฮะ
ดีอยู่
ดีอยู่
แต่เพิ่งละแสน
ห่วยเออก็ยังดี ก็ยังดีอยู่ในมือละแสน ดีก็อยู่ซื่อๆอะไรเนาะ
เลย
ได้กำไรพันหนึ่งสองพันก็เอา
แต่หมื่นละแสน
เป็นจังไดเอายาให้กินอยู่บ่คำนี่
กินอยู่
อ
นอืนหากระตื่น
ม อืมอืมอืม ไปนอนหากระตื่นมาซั่น
พุ่งหา
บ่ได้ไปไสบ่
โอ้ย มันจะไปใส่
โอ้ลังเบียร์นี่คือสิกินตั้งแต่มื้ออัน
ลองขอดถูก
วันเกิดน้องขอด <laughs>
พันมาเอาสั่งไปแจกคนพันมาเอา
อืม
ไก่เขียวพันมาเอาสั่ง
เบียร์ยายเขียว กินข้าวกินน้ำกับหยัง
บ่มีเลย
อืม ก็มีเลย น้องดำไปโรงเรียนเนาะน้องดำเนาะ
มันไปโรงเรียน
อืม อยู่เฮือนเท่านี้บ่ ละบ่าวบ่ได้อยู่บ่
ไปขึ้นเมืองเอารถขึ้นเมือง
อืมไปเวียก ไปเวียกเพิ่น
ขึ้นเมืองเชียงภูทอง
คือนั่งคักแท้นะ <laughs> คนบ่สนกับหมู่ เนี่ยเนมสบายดีป้าลุงอีหล่ะบ่คำ
มาที่ลูก
โอ้ยยังไออยู่ยังบ่เซาอยู่น้องก็ได้
นอนหักก็ตื่นแล้วอารมณ์บ่ดี
อืม <laughs> เพิ่นไอพี่น้องเอ้ยไอหอกแหกอยู่กินยาก็ยังบ่เซาไอแบบ
นั่งก็นั่งอยู่กองผูก
บาดมันสิบ่เซาก็บาดมันสิเซามันก็เซาเองเนาะคือเราเคยเป็นนั่นแหละ
ไอ้กลัวเหรอดิ
อืมจักหน่อยก็เซาแล้วไปไสอา
มีชีค่ะ
เอ อสีขาวบ่
ทำนี่
อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านของเพิ่นเนาะพี่น้องเฮือนใกล้ชิดเนาะพี่น้องเนาะ
มันก็แก่ไว้เนาะ
เฮือนใกล้เฮือนเคียงพี่น้องเอ้ยเป็นหมู่บ้านของเพิ่นเป็นจั่งใดอั่น แม่ลูกดกน่ะบ่ได้มาลิ้นนำบ่
โอ้
อืม
ไปละได้
ไปไส
ไปหาผู้บ่าวละได้ไหมลูกหก
ไปหาผู้บ่าวเลย
อืม
โอ้ไปกรุงเทพเลย เออ
ตาม
แม่นไปกรุงเทพกรุงไทยแล้วซั่นว้ายไออย่ากินอย่ากินไอนะ หวาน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 นั่นอย่ากินอย่ากิน หวานหวานอย่ากินเด้อ ยอด มาแต่ไสน่ะ
มันสิบ่ได้ซอยดอก
ฮะ เออ อืม บ่
อุ้ย
ตลาดเพิ่นมาขายของพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
ตลาดน้อย หาคนก็มีแต่ผู้ชายเบิดเนาะ ผู้ที่หกก็ว่าผู้ชายไปเอ็ดไปอัลตราซาวด์เบิ่ง <laughs> ไปเอ็กซเรย์เบิ่งว่าเป็นผู้ชายว่าซั่น
แล้วจะว่า ว่าก็พอกอดมือนะโอ้ยน้ำไปยิงมาได้ดอกไปยิงนะเออว่าแล้วแล้วลาว่าบ่ได้
ว่า แม่น นำผู้หญิงยังบ่ได้ดอก นำ
อ้ายอัน อ้ายหักอัน ผู้ชายเพิ่น
อืมอ้ายฮักโทรมาถามว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
มีผู้ชายเพิ่นว่า น้องผัดอันน้องผัดต่อไปว่าแม่ยิงอะค่ะ <laughs>
<laughs>
เออล่ะดีใจนำล่ะว่ะ
อืม พังเบิ่งออกมาแล้วแบบว่าเครื่องตรวจเพิ่นก็ยังบ่แน่นอนดอก แบบว่าหลายๆคนตรวจก็ว่าผู้หญิงยังบ่ยังได้ผู้ชายหั้นเดะซะ
อะคือบ่เห็นคุยใด
ก็พังเบิ่ง บ่
อืม
อืม
เบิ่งนะคือบ่เห็นคุย
ก็ใหญ่แหละเนาะท้องก็ใหญ่แล้วจนสิคลอดแหละ
เออ
ถ้าซ่อมเบิ่ง
อันก็โดแต่ว่า อันเห็นแต่พวงหำ
<laughs>
เนาะ
อืม
เฮ็ดแต่พวกห้าม
อ่ะบ่เห็นก็โด
โอ้
เพิ่นการ บ่มั่นใจปานใดเพิ่นว่า
หมอเพิ่นว่า
อืมท่านหมอเพิ่นก็ยังบ่มั่นใจบ่
บ่มั่น
เออ
ตั้งเบิ่งว่ามันออกเลือด
แม่นรอลุ้นบาดอันคลอดพี่น้องเอ้ย ว่าสิหญิงหรือชาย นานๆลูกค้าเข้าฮ้านเลยนะ
อืมต้องไม่รู้เพราะว่า
สองแม่ลูกเข้าฮ้านเลยนะ
อ่าอ่า เมียน้อยอย่าเพิ่น
อืม นานผู้ขายก็ย่างไปแล้วพุ่น
เมียน้อยว่าบ่ได้จ่ายเด้อพี่น้องเอ้ยละเอาโลดได้
<laughs>
ไปอันนี่นะ
สาม
อืม พ่อ
อืม
เอาโลด ว่าไอ้พ่อเขาไปนอนนั่งมันก็ใส่แล้วแหละ
<laughs> หลาน
เมียน้อยบ่ได้
เมีย
สาว
ม่านนะเมียใหญ่มีแต่ม่านเลย
น้อยเมียใหญ่พี่น้องเอ้ย อันสงสัยอันเมียน้อยจะได้เลี้ยงลูกนี่พี่น้องเอ้ย
มาเออ โอ้ยข้านเด
<laughs>
น่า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 
้
น่า
ข้านเลี้ยงเด้ทำนี่ก็พอแห้งเลยนี่
น่า
แต่ละมื้อตื่นมาท้าไปแล้วจะตอดโลด
อืม คนเดียวก็พอแห้งแล้วว่าติบ่
ว่าไอ้แม่ไปตอดแม่ ประจักษ์ก็มีเงินมีเงินแม่ไปตอดโลด
อ่า
ต้องบอกผ้ามากก็แล้วแอบเจ้าอยู่ห่างแอวอยู่ห่าง
แม่เพิ่นไปทางไหนแม่เพิ่นน่ะ
โอ้ยไปเห็นงานยังบ่ได้เห็นงานอยู่ไปกะยังบ่มีงานเฮ็ด
ไปไปไทยบ่ อืม
ยังบ่ทันมีงานเฮ็ดทำนาไปก็ไปโอ้ยแต่ว่าปวดสมองอยู่ได้ในปัจจุบันนี่กะ
อืม
เฮ็ดอะไร
ผัวก็บ่ได้เฮ็ด
บ่มีงานบ่หรือว่าแนวใด
งานน่ะมีเฮ็ดงานน่ะ เฮ็ดหนึ่งน่ะเฮ็ดงานน่ะมื้อสองมื้อเพราะได้ซื้อกินเขาหั่นแล้วมันบ่มีงานมันบ่เข้า
โอ
ยัง้หางานใหม่บ่ได้
เฮ็ดงานหยัง
ละโลด
ล้างรถ
อืม
อืม
ยังหางานใหม่บ่ได้คันบ่ได้งานใหม่แล้วจังสิ ไปเฮ็ดงานปกติเฮ็ดงานบ่ได้ปกติมันก็บ่มีเงินแล้ว
วัน
ไปได้เดือนหนึ่งยังบ่ได้เงินมาพอบาท
ได้ได้เดือนหนึ่งเท่าไหร่ บ่เดือนหนึ่งเท่าไหร่เพิ่นจ้าง
เขาจ้างวันสามร้อยห้าสิบ
วันหนึ่งสามร้อยห้าสิบ
เอ้าเฮ็ดงานดับละมื้อเช้ามื้อแต่ละอาทิตย์มันละบ่ได้เงิน
อืม โอ้ทิศหนึ่งเฮ็ดสองสามมื้อแบบว่างานบ่เข้า
เออ แล้วแต่ก็ไม่มีงานไม่มีรถมาล่างก็ได้เฮ็ดบ่มีรถมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดแล้วมื้อน่ะเบิดมื้อก็บ่มีรถมาคัด
อืม
นั่งอยู่ซื่อๆเขาก็จะเอาเงินฉันมาจ่ายเจ้านายก็บ่มีแนวเฮ็ด
แม่น
แม่นแม่น
งานบ่เข้าก็บ่ตีเขาแล้วเขาบ่มีก็
แม่น
หางานใหม่ เขาได้งานใหม่ไปงานใหม่ยังบ่ทันได้เขาว่าให้คำตอบมื้อนี้งานใหม่
อืม โอ้
ทางเบิ่งว่าได้แล้วไปได้เดือนหนึ่งแล้วไป
แม่นน่ะแล้วงานเก่ามัน บ่ได้เงินได้คำก็หาใหม่ของเราลงไปหาเงินเนาะ
เออ แม่กับลูกปัจจุบันเนี่ยแม่กินหยังบัดนี้
ไปกินแต่ปากแล้วห้วย <laughs> บัดลูกสาวบัดให้แม่เลี้ยง <laughs>
เงินผัดบ่มี บัดลูกปัจจุบันกินอยู่คุมื้อ
แม่น
ผู้ใหญ่ยังว่ามันอดจักอดผู้น้อยได้ที่ให้
อืมเอาแหละอ้ายบ่สองคนบ่เดี๋ยวนี้ โอ้เอายาให้กินหน่อยเด้อ
ไอ้เลยลูกอ๋อลูกฝากตัวน้อยนี่นะ
<laughs>
ไอ้
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี
อันนี้แหละมันจากไอหัน กินลาย